สวัสดีพี่น้องทั้งหลายมื้อนี้มื้อตรุษจีนเด้อ พากันมาเที่ยวท่าเรือ พากันมาเที่ยวท่าเรือ เบิ่งท่าเรือ ท่าเรือทะเล ทะเลซินจูหนานเลียวยีกัง ตอนนี้ตะเว็นใกล้สิตกดินแล้วนี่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 สวยงามหลาย เบิ่งเยอะแยะ นี่ นี่พ่อใหญ่
头不要弄起来，老婆。
พ่อใหญ่แก่หยังมีพี่น้องหมู่เจ้าแก่หมา อันนี้ดองข่อยได้นี่ใส่เสื้อสีแดง อันนี้ลูกสาวปุ่นลูกเขย ส่งจะเป็นนะส่งจะเป็นเนาะเอ๊ะ这样子比较好推ลากยังพี่น้องพ่อใหญ่ลากหมา
老婆，你头发不要弄，
好了，没关系了，
要有点
给他吹风一点。
会头痛哎，一边说，一两真的嘞，
好
我不是有传那个图片给你看吗？那个同学头很重啊。我马路再来，马路再来，
มีความสุขหลายพี่น้อง
马路再来呀，不然待会不好推，两个不好推。
มาเที่ยวกับดอง มาเที่ยวทะเล มาเที่ยว นี่
这样这 OK 了，来来呀，这就可以了。
เออ很开心เออ
来来来，来来上来，
พี่น้อง
欢迎光临，
มึงดูมีความสุขหลาย
欢迎光临。
บ่แม่นรถแก่คนนะรถแก่หมาเด้อ เอา
胖胖，你挪个位置给人家。
เอา พี่กับน้อง
不要，我站很大位置，给他进来了。
เอา 哎呀
他愿意给他进来吗？
เอาเอาเนี่ย
哦，可以了，可以了。
โอ้
该会让他胖。
你头发有没有帽子要戴？
โอ้
每次我都忘。
太好了呀！
我有帽子啊，女儿，爸爸有帽子。会，等你会痛都来不及了。
嗯สวยงาม บรรยากาศสวยงาม
爸爸有帽子，爸爸有帽子哎，爸爸有帽子。你头发弄，头发弄，
没关系啦。
不会出。
<laughs> 就当不成功啊， <laughs> 想成功都不成功啊，没有人看，
一天就发达了。
就是希望等那一天。 <laughs> ลูกสาว <laughs> ติดตามเด้อพี่น้องเอ้ยลูกสาวว่า เป็นยูทูบเบอร์แต่ว่าบ่สำเร็จจักเทื่อนี่เบิ่งให้ข่อยแหน่เด้อนี่สถานที่งามๆนี่เอาพามาเบิ่ง อ่ะ พ่อใหญ่ หันหมามาสิ เอ๊ะ 你翻给他，给我照相，他们两个一下，照相一下他们 โอ้ มึงดูพี่น้อง มีความสุขส่ำใดนี่ <laughs> หมาสองตัว มีความสุขที่สุด บางคนลากหมา <laughs> พุ่นท่าเรือเด้อพี่น้อง สวยๆ ธรรมชาติที่สวยงามเป็นท่าเรือ ท่าเรือที่ใหญ่ที่สุด ข้างในพุ่นก็ขายของ อยากกินหยังมีเบิด ผู้ใดอยู่ใกล้แถวนี้ก็มาเที่ยวเด้อพี่น้อง นานเหลียวยีกัง ฮะ 这里就对啦。
没有啦。
那个是车子的，哎，这个是给路人走的。喂。那个是车子。โอ้โอ้
我本来想从那边，我老婆就娃娃跳。
คนเยอะแยะ สำหรับคลิปนี้กะส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้ตามภาษาข่อยแน่เด้อ พี่น้องเอ้ย หวัดดีจ้า จบด้วยหมาสองตัว กับคนแก่